ผมเคยเล่าให้ท่านฟังเรื่องหลวงปู่แขกนะหลายท่านเคยได้ยิน ผมบอกว่าหลวงปู่แขกวัดสุนทรประดิษฐ์จังหวัดพิษณุโลก ท่านเป็นเกจิที่ผมบอกว่าผมศรัทธามาตั้งแต่ไหนแต่ไร ผมชื่นชอบหลวงปู่แขกด้วยใจจริงนะครับ หลวงปู่แขกเป็นพระที่เก่ง เก่งด้านคาถาอาคมเมตตามหานิยมแล้วผมเชื่อว่าก่อนท่านบวชเนี่ย ก่อนท่านบวชท่านต้องเป็นพราหมณ์เจ้าพิธีมาก่อน เพราะว่าณครั้งสุดท้ายเนี่ยผมไม่เคยรู้มาก่อนนะครับว่า ท่านจะอ่านองค์การบวงสรวงเทพเทวา ด้วยตัวท่านเองโดยไม่ต้องกางตำรา ไม่ต้องกางตำรา ท่านเข้าใจไหม เพราะว่าการบวงสรวงทั่วไปท่านไปดู คนที่บวงสรวงส่วนใหญ่เขามีตำรา เขาต้องกางตำราแล้วก็บวงสรวง แต่หลวงปู่แขกไม่มีตำรา แต่ท่านอยู่ในสมองท่านทั้งหมด แล้วบวงสรวงขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอความเมตตาอะไรต่างๆด้วยภาษาโบราณที่ท่าน เคยประกอบมาแล้วทุกอย่างอยู่ในหัวท่านหมดไม่มีตำรา ผมเสียดายว่าตรงนี้เนี่ย นะสิ่งเหล่านี้ไปกับตัวท่านเลย ท่านละสังขารไปสิ่งเหล่านี้ไปกับตัวท่านเลย ไม่มีใครได้เอาตรงนี้มาแกะ แล้วก็เอามาทำสารต่อ ผมบอกว่าตรงนี้น่าเสียดาย ท่านไปดูนะครับหลวงปู่แขกเนี่ย เป็นพระที่ถ้าบอกว่า มีความแข็งแกร่ง เป็นพระที่มีความแข็งแกร่งมากที่สุด ท่านอายุเก้าสิบกว่า ท่านรู้ไหมว่าหลวงปู่แขกแข็งแรงมาก อายุเก้าสิบกว่า มีคนบอกว่าท่านออกกำลังเหรอ ท่านแค่ออกกำลังขายขายกับ นะคล้ายๆกับมวยจีนแค่ออกกำลังเล็กๆน้อยๆไม่ได้ออกกำลังอะไรมากมายแต่ที่ท่านมีกำลังท่านบอกเกิดจากสมาธิจิต หลายครั้งหลายหนที่คนเห็น มีอยู่ครั้งท่านไปเสกวัตถุมงคล ไปเสกที่ เจ้าปู่ศรีสุโธ ท่านรู้ไหมว่าไปเสกที่เจ้าปู่ศรีสุโธเนี่ย ตอนที่ท่าน ประกอบพิธีอธิษฐานจิต แล้วก็ทำ น้ำพระพุทธมนต์ ใช้เทียน กสิณไฟ ท่านรู้ไหมว่า ไหลมาเต็มมือท่าน ไม่มีความร้อนที่ท่านจะ มีการพูดถึง แล้วทุกครั้ง พอท่านทำพิธีท่านจะยกขันน้ำมนต์ซึ่งมีน้ำมนต์เต็มขันใหญ่ๆขึ้นสุดมือ ในอายุเก้าสิบกว่าผมบอกว่า มีใครทำแบบท่านได้ ผมก็ทำไม่ได้ แล้วผมเชื่อว่าไม่มีใครทำแบบท่านได้ ท่านทำถึงขนาดลูกศิษย์อยู่ใกล้ๆ กลัวคอยประคอง คอยประคองกลัวจะหก น้ำมนต์เต็มบาทเลยแล้วบาทใหญ่มาก ท่านชูสุดมือ ลูกศิษย์เข้าไปประคองท่านยกมือ ท่านยกมือ แบบเตือนเบาๆไม่ต้อง ท่านยกมือแบบเตือนเบาๆนะท่านยกขึ้นอย่างนี้แล้วท่านยกมือแบบเตือนเบาๆให้รับรู้ว่าไม่ต้อง ท่านยกสุดมือเลย แล้วพอหลังจากท่านทำพิธีเรียบร้อยท่านรู้ไหมพิธียังไม่จบเทียนชัยยังไม่ดับ อะไรเกิดขึ้นครับ คนแห่กันดึง ดึงเอาสายสิญจน์ลงมาทั้งหมดพยันลงมาทั้งหมดภาพมีบันทึกในวิดีโอ วูบเดียวลงมาทั้งหมดเลยคนอยากได้ของในพิธีอยากได้พยัน อยากได้สายสิญจน์ที่หลวงปู่แขกประกอบพิธีไม่แปลกใจครับทุกคนก็อยากได้ผมก็ยังอยากได้อยู่ในพิธี หลวงปู่แขก เคยคุยกับผมผมนะถามท่าน ท่านเมตตา เมตตาเล่าให้ฟัง หลวงปู่แขก ท่านแข็งแรงมากโรคภัยไข้เจ็บไม่ค่อยมี ไปตรวจเจอแค่นิ่ว ท่านเล่าให้ผมแล้วท่านก็หัวเราะ ท่านบอกว่า ผ่านิ่ว คุณหมอมาแจ้ง บอกว่าหลวงปู่ การผ่าตัดเป็นไปอย่างเรียบร้อยสมบูรณ์ สิ่งที่เหลือก็คือก้อนนิ่ว แต่ว่าผมไม่ทิ้งนะครับผมไม่คืนหลวงปู่นะครับผมขอฮะ นะเพราะก้อนนิ่วเป็นสิริมงคลฮะท่านเล่าให้ฟังอย่างนั้นฮะ ท่านยังหัวเราะ ท่านยังบอกว่าเอาไปทำไม นะนี่คือความศรัทธาที่มีต่อหลวงปู่แขกนะครับ แล้วสิ่งที่ท่านเห็นมีอยู่ครั้งหนึ่งหลายคนตกใจผมเล่ากี่ครั้งก็ ไม่มีเปลี่ยนแปลง ท่านเสกแล้วนั่งอยู่บนธรรมะสูงๆเกจินั่งล้อมกันเต็ม ท่านนั่งเสกอยู่ๆท่านลอยลงมาข้างล่าง คนที่ไม่เห็นเหตุการณ์ก่อนไปมอง นึกว่าท่านตกลงมาตกใจกันหมด แต่ท่านลงมาเสร็จท่านมานั่งปกอธิษฐานจิตด้านล่างต่ออีกครับนี่คือหลวงปู่แขกวัดสุนทรประดิษฐ์ แล้วสิ่งที่ สิ่งที่จะเล่าให้ท่านฟังผมเคยเล่าแล้ว แต่ในเมื่อ ติ๊กต็อก ผมยังไม่เคยเล่าผมจะเล่าให้ฟัง พระครู โสพลวัดป่าธรรมโสพลเล่าให้ผมฟังตอนนี้พระครูอยู่นะครับ นะอยู่ลพบุรีถ้าเจอไปถามท่าน ท่านมีโอกาสไปกับหลวงปู่แขกที่ต่างประเทศอเมริกา มีผัวเมียอยู่คู่หนึ่ง ผัวเป็นฝรั่งเมียเป็นคนไทย รู้ว่าหลวงปู่แขกจะไปผัวปกติจะไปออกกำลังกายวันนี้ไม่ออก จะมาหาหลวงปู่แขก แล้วก็บอกเพราะเมียเล่าให้ฟังว่าหลวงปู่แขกแข็งแรงมากสามารถที่จะยกบาตรน้ำมนต์ได้ ผัวเลยลองของ อยู่ตรงนั้นเนี่ย ผัวมานั่งอยู่เมียนั่งอยู่หลวงปู่แขกนั่งอยู่พระครูภาวนานั่งอยู่ ผัวบอกว่า หลวงปู่แขกหลวงปู่แข็งแรงจริงหรือเปล่า ผมไม่เชื่อหรอก มางัดข้อกันหน่อยไหม พระครูภาวนาอยู่ใกล้ๆได้ยินแบบนั้นพระครูภาวนาบอกว่าหลวงปู่ ไม่เอานะคะหลวงปู่ไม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 ่อย่าเดี๋ยวแขนหัก นะดูตัวเขาแขนเขาใหญ่นะเดี๋ยวหักนะ นะเดี๋ยวโอ้โหแล้วปู่อายุมากแล้วด้วยหลวงปู่บอก ไม่ต้อง นะเขาอยากงัดให้เขางัด เชื่อไหมว่าเขาเข้ามาตั้ง พอตั้งหลวงปู่งัดปังล่วงเลยครับงัดปังล่วงเลยตกใจฮะโอ้โหทำไมแข็งแรงขนาดนี้ ฝรั่งเองก็ตกใจ ตกใจในหลวงปู่แขกว่าทำไมแขนถึงแข็งแรงขนาดนี้ แล้วก็ถามหลวงปู่ว่าหลวงปู่ทำอะไรทำไมแข็งแรง ออกกำลังกาย บ่อยหรือเปล่า นะหลวงปู่บอกว่าไม่ค่อยได้ออกกำลังกายหรอกแต่ว่าใช้สมาธิจิต นั่งสมาธิใช้สมาธิ ตั้งแต่นั้นมาฝรั่งคนนี้ ไม่ไปออกกำลังกายอีกเลยครับ ตกเย็นนั่งสมาธิครับตกเย็นนั่งสมาธิ แฟนเลยดีใจด้วยนะผัวมานั่งสมาธินี่แหละครับนี่คือหลวงปู่แขก แล้วผมบอกให้ว่ารุ่นนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง มันปาฏิหาริย์นี่ รุ่นนี้แหละปาฏิหาริย์นี่ผมจะบอกให้ปาฏิหาริย์ยังไง ท่านรู้ไหมว่ารุ่นนี้เนี่ย ผมเป็นคน เป็นคนประสานในการนิมนต์หลวงปู่แขก ประสานไปทางคนใกล้ชิด เขาบอกว่าหลวงปู่แขก นิมนต์ได้ แต่ในวันนั้นเนี่ยหลวงปู่แขกไม่ว่าง ผมก็โอ้โหตายเลยหลวงปู่แขกไม่ว่างอยากจะได้หลวงปู่แขกเพราะว่าหลวงปู่แขกเคยมาที่วัดบุญยฤทธิ์ เคยเสกนะพระขุนแผนสะดุ้งมารกับพายชุมพล เคยเสกพายชุมพลพายกุมารกัญญาอยากจะได้หลวงปู่แขกมาเสก ปรากฏว่าหลวงปู่แขกไม่ว่าง ติดกิจนิมนต์ ทุกคนหมด ความหวัง ว่าหลวงปู่แขกติดกิจนิมนต์ มีอยู่วันหนึ่ง ผมกับคุณแดงได้มีโอกาสไปกราบหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ ของคุณอุวัชรพงษ์ระดมสิทธิพิพัฒน์ หรืออุกรุงสยาม ซึ่งเรารู้จักกัน ผมไปที่นั่น กำลังจะไปไหว้หลวงปู่ทวดปรากฏว่าคุณอุขึ้นรถแล้ว ขึ้นรถแล้วคุณอุหันมาเห็นบอกว่าเสียชาไปไหนบอกว่าจะมาหานี่แหละมากราบหลวงปู่ทวดด้วยเสียอู้เขาบอกไปด้วยกันไปด้วยกัน ไปกราบหลวงปู่แขก เอาแล้วสิ ทำไมหลวงปู่แขกมาอยู่ลพบุรี ท่านบอกนะ คุณอู้บอกว่าท่านมางาน ของพระครูภาวนาโสพลไปด้วยกันไปหาท่าน นั้นผมก็บอกโอ้โหดีเลยจะได้ไปคุยกับท่านขอความเมตตาจากท่านไปปลุกเสกวัตถุมงคลหน่อยเพราะท่านไม่ว่างไปก่อนก็ได้ไปหลังก็ได้อยากจะให้ท่านไปเสกให้ ปรากฏว่าพอไปที่นั่น ไปถึงหลวงปู่แขกก็ได้นั่งคุยนะนั่งคุยกันพระครูภาวนาโสพลก็อยู่ พระครูภาวนาผมก็คุยกับพระครูภาวนาบอกว่าพระอาจารย์ อยากจะให้หลวงปู่แขกไปเสกพระขุนแผนแต่ว่า วันไม่ว่างท่านกิจติดกิจนิมนต์ พระครูภาวนาบอกว่าติดกิจนิมนต์ที่นี่แหละต้องเสกวัตถุมงคลแล้วมีที่อื่นอีกที่หนึ่ง แต่เดี๋ยวจะคุยกับหลวงปู่ให้ให้หลวงปู่ไปก่อนหนึ่งวัน โอ้โหใจ ใจมันพองโตเลยนะครับถ้าหลวงปู่มาเสกก่อนหนึ่งวันจุดจุดเทียนชัยไว้วันอื่นนะไม่เป็นไรให้เกจิองค์อื่นดับเทียนชัย สรุปแล้วได้หลวงปู่แขกแล้วหลวงปู่แขกไปแน่นอนพระครูภาวนารับปาก ปรากฏว่า พอใกล้วันพระครูภาวนาโทรมารับโทรศัพท์ใจตุ้มตุ้มต้อมต้อม ปลายสายพระครูภาวนาบอกว่าไม่ได้แล้ว หลวงปู่แขกไม่ว่างวันนั้น เอาละสิ แต่หลวงปู่แขกมาตรงวันได้โอ้ยมหัศจรรย์ มหัศจรรย์ หลวงปู่แขกมาตรงวันได้ครับ แล้วได้พระครูภาวนามาด้วยครับ พระครูภาวนาโสพลวัดป่าธรรมโสพลลพบุรีเจ้าแห่งพิธีบวงสรวงพิธีใหญ่ๆท่านมาด้วยครับ พอท่านมาด้วยวันนั้นเนี่ย พระครูภาวนาตอนเช้ามีพราหมณ์อัญเชิญเทพเทวาแล้วแต่พอถึงพิธีท่านบอกว่าหลวงปู่แขกช่วยนะอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อยเทพเทวาหน่อยแล้วเดี๋ยวพระครูภาวนาจะอัญเชิญด้วยเท่ากับว่ารุ่นนี้อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์สามครั้ง ครั้งที่หนึ่งคือพราหมณ์ครั้งที่สองคือหลวงปู่แขกแล้วก็พระครูภาวนาโสพลวัดป่าธรรมโสพลลพบุรี แล้วแบบนี้ผมไม่ใส่ได้ยังไงอะครับ ผมไม่ใส่ติดคอได้ยังไงอะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าพิเศษแล้ว แล้วดูสิความพิเศษอย่างนี้เนี่ย ท่านยังมาบูลลี่ผมอีก คนที่เข้ามาดูบอกสองวันติดเลยบอกว่าแฝนพระเกเหรอครับ สองวันติด ไอ้วันแรกเข้ามาบอกว่าที่ห้อยอยู่นะพระเกเหรอครับนะอีกวันหนึ่งเข้ามาบอกว่าที่ห้อยอยู่พระเกเหรอครับโอ้โหวันแรกผมยังทำความรู้สึกได้นะ นะแต่วันที่สองเนี่ยผมบอกว่านี่ท่านเกินไปกับผมแล้วนะ ท่านเกินไปกับผมแล้วนะ นั่นด้วยความศรัทธาของผมที่มีต่อ พระที่ผมใส่อยู่ นั้นผมบอกว่าอย่าทำอย่างนี้กับผม นะท่านอย่า นะท่านอย่ามาทำอย่างนี้ฮะ นะถ้าจะบูลลี่ใครจะว่าอะไรใครเนี่ยนั่นแล้วแต่ท่านนะครับแต่ท่านอย่านะครับอย่ามาทำอย่างนี้กับผม แล้วถ้าท่านบอกว่าล้อเล่นผมเพื่อนท่านเหรอครับ ผมเพื่อนท่านเหรอครับที่ท่านจะมาล้อเล่นกับผมอย่างเนี้ย ถ้าผมอยู่ในนี้ ผมอยู่ในเพจที่คุยกันแล้วเรารู้จักกันอยู่ท่านจะล้อเล่นโอโอเคแต่นี่ท่านเพิ่งเข้ามาท่านเพิ่งเคยเจอผมอยู่ๆท่านบอกว่าที่ห้อยอยู่พระเก๊ใช่ไหมครับ โอ้โห ไอ้นี่ผมบอกว่าวันนี้ผมเลยต้องมาอธิบายความ ให้ท่านได้รับรู้ ว่าอย่าทำอย่างนี้อีกอย่ามาพูดอย่างนี้อีก อะไรที่คนเขาศรัทธา อะไรที่คนเขาชื่นชอบ ท่านลองดิครับ เกิดท่านไปว่าภรรยาเขาไปว่าพ่อแม่ที่เขาศรัทธาเขาจะโกรธไหมครับ นี่ผมศรัทธาของผมผมรักของผมอยู่ๆท่านมาแล้วมาบอกว่าเก๊ โดยที่นะโดยที่ท่านไม่รู้จักผม แล้วท่านก็มาพูดอย่างนี้ ผมบอกว่าอย่านะครับนะอย่าทำอย่างนี้นะนี่ผมอธิบายความวันนี้เนี่ย ผมขอโทษแฟนรายการด้วยนะ ขอโทษแฟนรายการทาง TikTok ขอโทษแฟนรายการทางเพจหนังสือพิมพ์ Kampeenews เรื่องแบบนี้ผมเคยพูดไปแล้ว เคยพูดไปแล้วแล้วเวลาใครถามเขาชงเข้ามาเขาจะถามผมตลอดเวลาที่ผม นะที่ผมมาเขาก็จะถามนะอาจารย์ห้อยพระอะไรอาจารย์ห้อยพระอะไรผมก็อธิบายเขาตลอดแต่อธิบายแบบสั้นๆผมห้อยพระขุนแผนพายกุมารกัญญาหลวงพ่อจรวัดบุญยฤทธิ์ตำบลพญาเย็นอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเท่านี้ที่ผมตอบ เพราะว่า มันจะได้ไม่มีข้อครหาว่าผมมานั่งปั่นพระ ผมไม่อยากมานั่งพูดบ่อยๆบ่อยๆเรื่อยเปื่อย แล้วก็จะเป็นข้อครหาว่าผมมานั่งปั่นพระแต่นี่ผมขออธิบายความเพราะผมทนไม่ได้